ไปแล้วมันหนี
ไม่มีแล้วจับได้ มันไม่มีน้ำ
ขาไม่ถึง
ใส่ขาสั้นมาก็งี้เนี่ย
ทำไม
ขาไม่ถึง
แต่ตัวตัวมันมีน้ำอีกอะ
มันออกมาจากน้ำปะ เฮ้ยตัวใหญ่อ่ะ ทำไมตัวใหญ่จังเขียดหรือกบ
เฮ้ยมันอ้วนจังอะ
นั่นเลยดิ ตัวใหญ่มาก ไม่ไปเลยละ
ไปแล้ว
ลงน้ำไปแล้วพี่เก่งทะลักหน่อยนู่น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  ไม่ใส่
คุณคุณอีกใช่ไหม
อืม
มันมดที่ตะไคร่แน่เลย
อืมจะใช่ดี
เจอปะ
ฮะ ไหน
อ้วนมาก
เออตัวใหญ่มากเลยหนูยังถามว่าเขียดหรือกบ สี่ตัวก็
ตัวพอๆกันเลย
ถ้าได้สี่ตัวนี่ก็พออิ่มเลยนะ
เฮ้ยกบ จับยากเงี้ยถ้ามันลงข้างล่างอะ
จับง่ายแล้ว
ไม่นี่ไงมันเป็นตะตะปุ่มตะป่อง
ขยับ
ใช่ แม่อุ๊ย ไปแล้ว มันหลุดมือมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็รอดใต้ช่อง
ตัวใหญ่ไหม
ตัวไอ้ตัวนี้ใหญ่กว่า
กระโดดกระโดดกระโดด
อะไรเนี่ย
ทันปะ
ฐานนั้น
ดีด้วยมีน้ำอ่ะ
มาจากไหนวะ หาไม่เจอ
ไหนวะเขียด
อ้าวไปไหนแล้ววะ อ้าวอยู่นี่ ตัวมันนุ่มจัง
กี่ตัวแล้วนะสี่
สี่ตัว
นะ
ทำไมกับ
เอ้าเดี๋ยวมันโดน
ไม่ไม่หมดแรงแล้ว
มองไม่เห็น หยอก
<laughs> จับใหม่มองไม่เห็น ไหนอะ
สีเดียวกันเลย ตัวใหญ่มาก เสียงอื้อๆเวลาอยู่ในท่อ
อืม
นี่ไง
แมงป่องก็มีนะ
จับดิ
แมงป่องตัวน้อยต่อยปวดด้วย